สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ มา เริ่มปีใหม่มือแรกของปี 2567 ครับ ผมพาพี่น้อง มาปล่อยควายออกจากคอกครับผม วิถีเก่าชาวนาภูพานครับ ไปไปบักลาไป ไปเร็วไปเร็ว มามามา เอา มาเร็วแหวมาตั้นมา เร็วเร็ว ตัวเฒ่าเจ้าคอกอยู่หลังหมู่ครับ ไป อ้วนแน่ได้กินหญ้า เดี๋ยวสิตามไปครับเดี๋ยวไปส่ง ฮอดท้ายบ้านเนี่ยสนบ้านนี่แหละครับ โอ้รถหลายพี่น้องเลยปีใหม่ ทักทายกันครับสวัสดีปีใหม่ พี่ๆน้องๆทุกคนครับผม ให้ต่อพ่อไล่ไปครับ <laughs> โอ้ยพ่อรถ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไปเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเฮ้ย รถหลายต้อนไปฟังหนึ่งครับ <laughs> โอ้ย ไปไป โอ้รถหลายครับพี่น้องมื้อนี้เป็นวันเสาร์ครับมีตลาดนัด บาดนี้เป็นมื้อปีใหม่แน่ ไปไปบักละ คอยไป เอา ไปไปเหลือหน่อยเดียว10 เมตร <laughs> โอ้ แต่ก่อน รถมันหลายอย่างสีเนาะพี่น้องเนาะ ไปไปไป นี่โชคครับนี่ อันนี้โชคน้อยครับ อันนี้โชคน้อยครับนี่ นี่โชคน้อย อันนั้น นั่น พารวยครับ อันนั้นน้องรวยครับอยู่ใส่ละ นี่น้องอันนี้น้องรวยครับ เพิ่งออก ตรงช่วงที่ผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอน ออกจาก <laughs> ท้องแม่สดๆนั่นแหละครับ อันนี้น้องรวยครับ ตัวนั้น <laughs> วันนั้นนั่นโชคครับอันนั้นพาโชคครับที่ผม ว่า พาพี่น้องไปยาม ลุงเพิ่นเอาไปนั่นนะครับเพิ่นเอามาคืนครับพี่น้อง <laughs> ไป ลงใส่พ่อบัดนี้ ลง
เอาไปเลยบ่ยากนำทางกี่ดีกี่ดีพอลงได้
เอาบ่ อ๋อ โอ้
ไป เลยนำทางไป ยังมันจะแหวกในสวนคอยโอ้นั่น ไป
ไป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  เอานี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวมาส่งบิดรถแล้วครับ นี่สิแหละครับพิธีเก่าชนะผู้ท่านพิธีอีสานบ้านเฮาแต่เก่าแต่กี้ครับพี่น้อง เลี้ยงควายปล่อยควายออกจากคอกครับ กะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อปีใหม่ กะ สวัสดีปีใหม่พี่ๆน้องๆทุกคนครับ อีสานสมปีมาลอยครับ อีสานสมปีมาลำมาลอย พาพี่น้องปล่อยควายออกจากคอกครับหนาแรงๆจังสิ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆครับ